สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี 2565 ของผู้ที่เกิดในลัคนาพฤษภค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีพฤษภรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเราก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์เบื้องต้นก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ อย่างที่แม่หมอได้ตั้งชื่อคลิปเอาไว้นะคะว่าดาวการเงินพุ่งแรงมากอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวพุธค่ะ เขาจะเดินเสริฐเดินเร็วมากเลยนะคะ เรียกว่าจะโคจรข้ามถึง3ราศีภายในเดือนเดียวเลยนะ เอาล่ะ เวลาที่ดาวเขาเดินผิดปกตินะคะ ไม่ว่าจะเดินช้าเดินถอยหลังเดินเร็วไปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีที่มากนัก แต่ว่าดาวพุธในเดือนนี้นะคะ จะโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ดีสำหรับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุภะ กัมมะนะคะ แล้วก็จะไปหยุดปิดท้ายที่ภพลาภะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมั่นใจได้เลยค่ะว่า ดาวการเงินที่พุ่งแรงแซงโค้งขนาดนี้ ก็น่าจะมีลาภมีผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภไม่มากก็น้อยนะคะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณมีความสุขกายสบายใจได้มากขึ้น เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ เดือนที่ผ่านมานะคะ ดวงดาวเขาก็ไปกระจุกตัวกันอยู่ในภพมรณะนะคะ ในดวงชะตาของคุณ ก็ทำให้ชาวพฤษภนะหลายๆคนนะ คุณมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจนะคะ หรืออาจจะมีปัญหามากมายหลายอย่างท้าโถมเข้ามาจนจะแทบรับไม่ไหวนะคะ และในเดือนนี้นะคะ มีนาคม ดาวก็ย้ายออกจากมรณะจนหมดแล้วนะคะ ดังนั้นนะชีวิตของคุณจะผ่อนคลายจะสบายใจมากขึ้น หายเบื่อ หายท้อ หายป่วย หายไข้นะคะ สำคัญไปกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะมาโคจรอยู่ในภพสุภะมีมาตรฐานที่เป็นเทวีโชค สุภะก็หมายถึงภพที่เกี่ยวกับความดีงาม ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสำเร็จนะคะ การเดินทาง และเมื่อดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ในสุภะนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะผ่อนคลายมากขึ้นในหลายอย่าง แล้วก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามา มีความก้าวหน้าสำเร็จที่มากขึ้นนะคะ ส่วนดาวอังคารนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็จะโคจรเข้าไปเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นภพสุภาเช่นกัน คนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วน partner ชีวิตของคุณนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกล หรือว่ามีชื่อมีเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ หรืออาจจะได้เครดิตความเชื่อถือทางสังคมก็ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุจะไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสดาวบุญใหญ่นะคะ และดาวสองดวงเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันด้วยอยู่ในเรือนการงานค่ะ ตรงนี้ถือว่าดวงดาวจะส่งผลนะคะ ให้คุณมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินอสังหานะคะ จะมีความโดดเด่นที่มากขึ้น เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภหลายคนนะ คุณจะมีหลักมีฐาน มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองค่ะ และ 30 มีนาคมนะคะ ดาวพระราหูก็จะย้ายออกจากการทับลัคนาราศีเกิดนะคะ จะเป็นจุดที่เรียกว่าเจ้าชะตานะ คุณจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่มันทับถมตัวคุณอยู่นะคะ หรือว่าการงานที่หนักจนเราแทบจะแบกไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ทุกอย่างจะคลี่คลายได้มากขึ้น แต่เพราะว่าดาวใหญ่ใกล้ย้ายนะคะ ในช่วงปลายเดือนดังนั้น ยังไงแม่หมอแนะนำก่อนนะคะ ปลายเดือนสิ้นเดือนชาวพฤษภพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวก่อนนะคะ ใครมาชวนทะเลาะก็ขอให้นิ่งเงียบไปนะคะ อย่าไปใส่ใจ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ใครมาลงทุนมาขอยืมเงินนะคะ หรือมาชักชวนทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงนะคะเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะ หรือว่าใครนะคะที่เหนื่อยที่ท้อกับงานแล้วไม่เอาแล้วอยากจะลาออกในช่วงนี้นะคะ แม่หมอขอให้คุณอดทนทำไปก่อนค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ รอให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนนะ ในวันที่ 8 เมษายนนะคะ ตรงนั้นนะถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณเปลี่ยนแปลงได้นะ ชีวิตจะพลิกฟื้นค่ะ และก็จะค่อยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการงานสำหรับในเดือนนี้นะคะ ในเรือนการงานของคุณจะมีทั้งดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์ ดาวพุธนะคะ โคจรร่วมกันนะคะ ถือว่าจะส่งเสริมให้การงานของชาวพฤษภอยู่ในจุดที่ดีมากเลยค่ะ งานจะสร้างเงินให้กับตัวคุณค่ะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนะคะ มีโอกาสดีในเรื่องของการที่จะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งนะคะ ส่วนคนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะ ถือว่าธุรกิจของคุณยังไปได้ดีนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการ งานขาย งานประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งเสริมคุณนะคะ ให้มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จ ความก้าวหน้าต่างๆนะคะ แต่ทีนี้ค่ะชาวพฤษภในลัคนาราศีเกิดของคุณยังมีดาวพระราหูนะคะ โคจรทับอยู่ค่ะ แล้วก็กว่าจะย้ายก็คือ 30 มีนาคมนะคะ ดังนั้นงานดีจริง มีความก้าวหน้าจริง แต่ถือว่าคุณก็ยังต้องเหนื่อยส่งท้ายดาวราหูนะคะ บางทีก็อาจจะยังมีปัญหาเก่าๆเข้ามาให้คุณต้องเคลียร์อยู่เหมือนกันนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ 2 ถึง 18 มีนาคม จะไปโคจรอยู่ในภพกัมมะค่ะ เป็นจังหวะที่งานจะสร้างเงินให้กับคุณนะคะ ดังนั้นที่ใครลงทุนทำอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ เปิดร้านขายของนะคะ หรือว่าอาจจะทำกิจการมาสักพักใหญ่ๆก่อนหน้านะคะ ช่วงนี้ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้กอบโกยกำไรค่ะ จะได้ผลตอบแทนที่ดีคืนกลับมานะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในคนที่เป็นตัวแทนเป็นนายหน้านะคะ การซื้อขายทรัพย์สินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ขายรถขายที่ดินนะ ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เงินได้ทองมากมายค่ะ หรือบางคนนะคะ แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้สิ่งของที่มีมูลค่า มีราคาจากครอบครัวก็ได้ หลัง 18 มีนาคมนะคะ ดาวการเงินของคุณจะไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะค่ะ การเงินการทองจะหลั่งไหลนะคะ ชาวพฤษภหลัง 18 มีนา คุณจะหาเงินได้ง่ายได้เยอะขึ้น และถึงแม้ว่านะคะ ดาวพุธที่อยู่ในราศีมีนเขาจะเป็นนิจเป็นประนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้ดาวอาทิตย์เข้ามาโคจรร่วม ดาวอาทิตย์ก็จะมีมาตรฐานที่เป็นอุจจาวิราชเนาะ ตรงนี้ถือว่าจะช่วยส่งเสริมดาวการเงินของคุณนะคะ ทำให้การเงินการทองคล่องมือค่ะ มีลาภมีผลนะคะ เด็กๆจะนำโชคนำลาภมาให้กับคุณค่ะ ดังนั้นใครที่อาจจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะ ก็อาจจะให้ลูกหลานเป็นคนเลือกซื้อลอตเตอรี่ให้ นอกจากนี้นะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันการประมูลต่างๆนะ จะไปได้ดีแล้วก็ทำกำไรให้กับคุณ ดังนั้นนะ ภาพรวมการเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากเลยค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ไม่โคจรเสียแล้วนะคะ แถมดาวคู่ครองของคุณยังโคจรเป็นมหาอุดด้วย คนโสดแน่นอนค่ะว่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากมายนะคะ และถ้าเหงาอยากมีใครนะคะ คุณก็ต้องพาตัวเองออกสู่สาธารณะค่ะ เช่นไปงานสังคม ไปพบปะผู้คนนะคะ หรือถ้าเราไม่มีเวลานะคะ ไม่อยากจะไปเสี่ยงกับโควิดนะคะ ต้องลองใช้ช่องทางออนไลน์นะคะ ในการเริ่มพูดคุยกันก็ได้ ส่วนคนมีคู่นะ คู่ที่รักกันก็จะดูแลกันดีนะคะ อยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความสุขกับชีวิตรักนะคะ บางคนก็จะได้คนรักมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ความสัมพันธ์ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าในบางคู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์รักซ้อนเข้ามาค่ะ คือแฟนเราก็มีนี่แหละ แต่บางทีเราก็อาจจะแอบเผลอแอบมีคนซุกซ่อนอยู่ในใจเงียบๆ ไม่บอกใครก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพ พระราหูใกล้ย้ายแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นคุณต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษค่ะชาวพฤษภ ไปไหนมาไหนนะคะ กลางค่ำกลางคืนเดินทางขอให้ระวัง ระวังทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ระวังทั้งที่จะไปเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาทำให้เกิดเรื่องนะ เกิดปัญหาที่คุณไม่คาดฝันได้ บางคนอาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานนะคะ หรือว่าเครียดในเรื่องของงานนะ จนบางทีเนี่ยคุณหลับฝันยังคิดว่าทำงานอยู่นอนไม่หลับเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ในส่วนวันที่ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะไปทะเลาะกับเพื่อนนะคะ จะได้แก่วันที่ 6 7 20 21 24 และวันที่ 25 มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Strength Queen of Wands และ Eight of Pentacles นะคะ เอาละค่ะ เปิดมาด้วยไพ่ Strength นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ คุณกำลังทำงานที่ยากอยู่นะคะ ก็กำลังง้างปากสิงโตเนาะ ถ้าใจไม่เด็ดจริงเนี่ย ไม่มีใครทำอย่างแน่นอน ช่วงนี้คุณต้องพึ่งตัวเองอย่างมากถึงมากที่สุดค่ะ หลายคนต้องจัดการกับปัญหาภาระต่างๆที่มากมายนะคะ แล้วก็ยากที่จะขอความช่วยเหลือจากใคร แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้ตอนนี้คุณโคตรเหนื่อยเลยล่ะค่ะ แต่ชาวพฤษภคะ ดาวการงานจะทับลัคนาราศีเกิดของคุณเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วค่ะ พ้นเดือนนี้ไปนะคะ หน้าที่การงานอะไรที่แบกรับนะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายได้มากขึ้นแล้ว ส่วนราชินีถือคทานะคะ ใบกลางเนี่ย ก็แปลว่าถึงงานจะยากงานจะหนักนะคะ แต่คุณก็มีศักยภาพมากพอ คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ก็อย่าท้อค่ะ ก็อดทนทำไปก่อนนะคะ ราชินีถือไม้ในไพ่ แปลว่าคุณจะทำงานยากได้สำเร็จนั่นเอง ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นั่นเป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญที่หมายถึงความโชคดีที่ลอยมาจากฟากฟ้านะคะ แน่นอนค่ะว่าเดือนนี้งานหนักงานเหนื่อยนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความโชคดีนะ ชาวพฤษภคุณไม่เป็นสองรองใคร คุณมีทั้งดาวการเงินและดาวอาทิตย์นะ ที่โคจรเป็นอุจจาวิราชอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จค่ะ และยิ่งจับได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เน้นย้ำนะคะ ยิ่งการันตีได้ว่าเจ้าชะตานะกำลังจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาค่ะ คุณมีโอกาสได้เงินทองได้ของมีค่า มีโชคแบบฟุกๆ มีข่าวดีเข้ามา หรือถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งที่รอคอยอยู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และในท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรตินะสละเวลากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดดูกันมาตลอดเลยนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ